สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับ เราจะให้ลูกนอนห้องไหนดี นะคะ ก็คือว่า ถ้าลูกของคุณเป็นเด็กที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ วันๆเอาแต่เที่ยวเอาแต่เล่นเกม นี่เลยค่ะ จัดไปเลย โซนห้องที่อยู่ในโซนทิศตะวันออกเฉียงใต้ ให้ลูกของคุณเนี่ยไปนอนอยู่ในโซนนั้นเลยค่ะ เพราะว่า พลังงานทางด้านทิศนี้จะไปกระตุ้นสมองของเขาให้ขยันเรียนหนังสือ นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าโซนนั้นในบ้านของเราไม่ได้มีห้องนอนล่ะ เราจะทำอย่างไร ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ เราก็แค่ให้ลูกของคุณเนี่ยไปนั่งอ่านหนังสือในมุม ในโซนที่อยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านของเราก็เท่านั้นเอง หรือว่าในห้องของเขาก็ได้ที่อยู่ในมุมของทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพียงเท่านี้ลูกของคุณก็ขยันแล้วค่ะ อ้อ แต่ถ้าเผื่อลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กที่ขยันเรียนหนังสืออยู่แล้ว แต่อ่านหนังสือยังไงก็ไม่ค่อยจะเข้าหัว ไม่ค่อยที่จะจำ วิเคราะห์อะไรก็รู้สึกว่ามันยังงงๆอยู่ จัดไปเลยค่ะ ให้อยู่ในห้องที่อยู่ในโซนทิศเหนือ เพราะว่าทิศเหนือเนี่ยจะเกี่ยวกับสติปัญญา ความฉลาดล้ำลึก ก็ให้เขาไปนอนอยู่ในโซนทิศเหนือ หรือนั่งอ่านหนังสืออยู่ในทิศเหนือก็ได้ค่ะ เพียงเท่านี้ลูกของคุณก็เป็นเด็กที่ขยันเรียนหนังสือและก็ฉลาดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ